คือคดีทุกเรื่องอะครับมันจะง่ายถ้าคนรู้จริงเข้าไปดำเนินการทำยังไงคดีถึงไม่ได้ฟ้องศาลแต่บริษัทประกันภัยต้องชดใช้เงินถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท สวัสดีครับผมวันนี้มาคุยเรื่องคดี อุบัติเหตุจากรถเป็นผู้ประสบภัยมันมีคดีเรื่องหนึ่งที่ผมไปทำที่จังหวัดภาคเหนือไม่ใช่ภาคอีสานเหนือตอนบน คือเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้ประสบภัยเนี่ยตกลงมาจากรถแล้วเสียชีวิต ทำยังไงคดีถึงไม่ได้ฟ้องศาลแต่บริษัทประกันภัยต้องชดใช้เงินถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท คำตอบแรกครับคดีทุกคดีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขึ้นสู่ศาลนะครับแต่เพียงแค่ว่าคดีเนี้ย ญาติของผู้ตายเนี่ยรู้จักกับผมเป็นการส่วนตัว ก่อนก็มาปรึกษากันตั้งแต่วันที่ตายเลย ผมก็จัดงานศพให้เสร็จแล้วก็เริ่มให้เริ่มวางคดีว่าเออเราก็ต้องทำอะไรขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ คือคดีทุกเรื่องอะครับมันจะง่ายถ้าคนรู้จริงเข้าไปดำเนินการแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเจอปัญหากับบรรดาทนาย ไอ้พวกทนายที่ไม่ได้เป็นทนายหรือเป็นทนายแต่ไปแนะในทางที่เสียหายเนี่ย เราก็พอเข้าใจบางทีเขาความหวังดีอะ ความหวังดีของเขามันกลายเป็นเหมือนทำให้คดีเนี่ยมันมันเกิดอุปสรรคในขั้นตอนและกระบวนการจัดการอะ อย่างคดีเนี้ย ไปแนะก็บอกไปศาลเลยไปศาลเลย ปรากฏว่าผมไปดูสำนวนมีโอกาสที่เขาจะสู้นะคนตายประมาทด้วย ทำยังไงให้คดีมันจบ คือคดีเนี้ยญาติคนตายเนี่ยมีลูกสองคนแล้วก็มีเมียหนึ่งคน ปรากฏว่า เราทำคดีแค่ประมาณนับจากวันที่ผมไปเริ่มทำนะก็ประมาณแค่สองเดือนก็ได้ตังค์มาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทโดยที่ไม่ได้ฟ้องศาล ไอการที่เราไม่ฟ้องศาลเนี่ยเราทำยังไง คือมันอยู่ที่การวางโครงเรื่องครับ คือที่ผมจะเอามาลง YouTube ให้ดูเนี่ยเพื่อให้เรารู้ทันว่าอย่าไปฟังทนายเยอะควรหาทนาย เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตเข้าไปในในคลิปว่าเออเนี่ยตกรถตายประสบเหตุจากรถทำไมถึงไม่ต้องฟ้องศาลถึงเรียกเงินจากบริษัทประกันภัยได้เลยเราจะเจอบริษัทประกันภัยชอบมาท้าให้เราไปฟ้องศาลดูเป็นเรื่องๆไปครับอย่าไปหลงกลเชื่อเขาตลอดทุกคดี คดีเนี้ยเป็นคดีที่น่าสนใจ เป็นข่าวแต่ไม่บอกว่าเรื่องไหน เดี๋ยวไปหารู้ว่าคดีไหนแล้วไม่ฟ้องศาล ไอ้ฟ้องศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องคดีอาญากับคดีแพ่ง ทำยังไงให้คดีของผมเนี่ยไม่ต้องไปศาลได้ตังค์ ก็ด้วยความเชี่ยวชาญและความชำนาญนะครับ โอเคนะวันนี้ขอจากลากันแค่เท่านี้ก่อนส่วนเดี๋ยวมีอะไรดีๆเกี่ยวกับ คดีที่เกิดจากรถหรือคดีทั่วๆไปที่ผมทำมาเนี่ยจะเอามาลงเล่า ถ้ามีโอกาสมีเวลาจะถ่ายสวัสดีครับ